สวัสดีค่ะ ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ลุกจากที่นอนนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ลุ้นทั้งหุ้นแล้วก็ลุ้นผลประธานาธิบดีนะคะก็ตอนนี้ก็แสดงความยินดีกับประธานาธิบดีคนใหม่นะคะพี่น้องโดนัลด์ทรัมป์นะคะ จนนอนดึกนอนดื่นลูกชายก็จนว่าแม่นอนซะ มันนอนบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันต้องได้ลุ้น <laughs> ตอนก็เลย ตื่น ตื่นขึ้นมาก็เลยเมื่อยค่ะ เป็นเมื่อยๆนอนบ่พอ แต่ว่ามันฮอดเวลาตื่นมันก็ตื่นเด้พี่น้องไผเป็นคือข้อยแหน่ช่วงวัยนี่สี่สิบกว่าเนี่ยข้อยสี่สิบสี่นะคะ อีกสองสามเดือนข้อยก็จะสี่สิบห้าแล้วนะพี่น้อง โจซีเป็นคนมุกดาหารนะคะพอดีมีน้องคนหนึ่งเพิ่นถามมาว่าพี่โจซีเป็นคนอยู่ไสโจซีพี่โจซีเป็นคนมุกดาหารจ้ะ เป็นคนเอ่อจังหวัดมุกดาหาร เป็นคนอีสานแล้วก็อำเภอเมืองค่ะ อยู่เขตเทศบาลค่ะ ตอนแต่กี้เป็นเป็นบ้านนอกนะ แต่ตอนนี้บ้านโจซีน่ะ <coughs> เพิ่นเปลี่ยนเป็นเขตเทศบาลแล้วค่ะ น้ำประปาก็ใช้ก็เพิ่นก็เดินท่อน้ำประปาก็ใช้ของเทเทศบาลใช้ของอำเภอเมือง แล้วก็ขยงขยะอิหยังก็เป็นเทศบาล อันนี้สิอ้างว่าเจ้าของเป็นคนในในเมืองค่ะ <laughs> ก็บ่ได้บ้านนอกปานใดเดะจ๊ะเพิ่นว่าเดะ เออ แล้วบัดนี้มาอยู่อเมริกาเนี่ยก็ตามสามีมาค่ะตาบี เอ่อ พบรักตาบีนำรักออนไลน์ค่ะ อะฮะ หลายคนบ่รู้จักเนาะ อันนี้เว้าสู่ฟังข้อยน่ะอยากได้ผัวฝรั่งแต่กี้พี่น้องข้อยสิเว้าสู่ฟังข้อยอยากข้อยถูกแต่ผู้บ่าว อั่น ไทยล่าสุดก่อนสิมาเจอตาบีนี่ข้อยคบกับคนจีนเดะพี่น้อง จีนแท้เลย ผู้บ่าวข้อยน่ะเป็นจีนเลย แล้วบัดนี้พ่อแม่เพิ่นน่ะบ่มักคนไทยเนาะ คนจีนเขาก็ให้แต่งงานตามที่พ่อแม่บอกเนาะ อ่า ผู้บ่าวน่ะ เพิ่นก็กลับไปแต่งงานอยู่เมืองจีน ไปเอาเมียอยู่เมืองจีน เออ ก็บ่ได้ผิดกันเดะ มันก็บอกว่า เอ้า อยู่ดีดีก็หายไป เราก็โทรไปถาม ก็บ่รับสาย เราก็เลยไปนำนำหมู่เพิ่น ไปนำนำหมู่เพิ่น แล้วบัดนี้หมู่เพิ่นก็บอกว่า โอ๊ย มันกลับไปแต่งงานแล้วเดะว่าซั้น ก็เลยว่าเอาเบอร์มันมาให้แหน่ ก็โทรไปนำอยู่เมืองจีนเนาะ ตอนนั้นมันอยู่เมืองจีนมันก็เลยบอกว่า เออ กูมาแต่งงานแม่กูให้แต่งงานนี่เนี่ย เออ มึงลืมกูซะเด้อมันว่า ข้อยก็ว่า เอ้า อีหลีบ่ ข้อยก็เลยไห้เนาะ ไห้อยู่สองมื้อ ข้อยก็เลยว่า เอ้อ กูไปงึดมันเฮ็ดหยัง ก็กูไห้อยู่นี่กูก็อดตายตั่ว ตอนนั้นข้อยก็เลยแต่งหน้าทาเล็บเปลี่ยนสีผมข้อยก็เลยออกไปหาทำงาน บัดไปทำงานออฟฟิศอยู่บริษัทเขาเลยให้ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีค่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยหาผู้บ่าวออนไลน์ บัดทีนี้ก็เลยมาพ้อตาบีค่ะ หลังจากนั้นบ่บ่ถึงเดือนนะคะข้อยก็มาพ้อตาบี เออ บ่ได้บ่ได้จีบกันเป็นแฟนนะคะตาบีเพิ่นก็ <coughs> น้องคนหนึ่งในออฟฟิศน่ะอยากคุยกับฝรั่ง อยากคุยกับคนที่เว้าภาษาอังกฤษ มันก็บ่ได้ น้องมันก็บ่ได้แคร์ว่าเป็นฝรั่งหรือบ่ฝรั่ง แต่ตาบีเพิ่นอยู่อเมริกา น้องมันก็เลยให้ข้อยคุยให้ คุยไปคุยมาตาบีเพิ่นละมักข้อยค่ะพี่น้อง เพิ่นส่งเงินให้ข้อย เพิ่นล่อเหยื่อ เพิ่นตกเหยื่อก่อน เพิ่นส่งเงินให้ข้อยใช้ เพิ่นเป็นป๋า ข้อยก็เลย เออ โอ๊ย พ่อเฒ่านี่คือใจดีแท้จั่งซี้นะ คุยไปคุยมาเลาใจดีใจดี ข้อยก็เลยรักเลาแหม ไปไปมามาข้อยก็เดตกับฝรั่งหลายคนเด้อพี่น้อง ตอนข้อยคุยกับตาบีนะ ข้อยก็คุยกับฝรั่งหลายประเทศเดะ ทั้งฟินแลนด์ ออสเตรเลีย ที่ข้อยคุยหลักหลักเลยก็มีฟินแลนด์เนาะที่บินมาหาข้อยอยู่เมืองไทยนะ ตอนนั้นข้อยก็คุยกับตาบีอยู่นะพี่น้อง อ๋อ บ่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  ข้อยยังบ่คุยกับตาบี ก่อนที่จะมาเจอตาบีข้อยคุย ข้อยคุยกับ เอ่อ คนฟินแลนด์ เลามาหาข้อย เลาบินมาหาข้อย แล้วบัดนี้เลาเป็นฝรั่งขี้ถี่ค่ะ แล้วบัดนี้ฝรั่งอิหยังขี้ถี่ ข้อยละบ่มักเลา เลาเหรอ ข้อยก็เลยบอกว่า เออ ข้อยบ่มักเจ้าเด้อ ข้อยก็บอกเขาตรงตรงเดะพี่น้อง เลาอุตส่าห์บินมาหาหมู่ข้อยนั่น ไห้นำเลา อิโตนเลาว่า โอ้ เลาอุตส่าห์บินมาหาซี้ แต่ว่าเลาเคยได้เมียคนไทยนะ ฝรั่งคนนั้น เลาก็คิดว่าผู้หญิงสิใจง่ายเบิดซุคนเนาะ เพิ่นล่อให้ข้อยไปหาเพิ่นอยู่โรงแรม แต่เสียใจค่ะ ข้อยไปกับหมู่ค่ะ ข้อยบ่ได้ไปคนเดียว ข้อยก็พาหมู่ไป แล้วบัดนี้พนักงานโรงแรมคนนั้นว่าให้ขึ้นไปหาอยู่ห้องเลย ข้อยว่า โอ้ ข้อยบ่ขึ้น ข้อยว่า หมู่ข้อยไปกับหมู่ ข้อยไปรับเพิ่นอยู่กับหมู่ข้อย ข้อยก็ให้เพิ่นลงมาหาข้อย ฝรั่งฟินแลนด์คนนั้นเนาะ แล้วบัดนี้พอมากินร้านอาหาร มื้อแรกเพิ่นก็เลี้ยง มื้อที่สองเพิ่นก็พาข้อยไปกินพิซซา ข้อยเคยเล่าใน YouTube นี่แหละค่ะ อันนี้ข้อยอยากเล่าอีกเทื่อหนึ่ง ข้อยก็บ่เอาค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้อย เอ่อ เพิ่นเป็นฝรั่งขี้ถี่ค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าข้อยจะมาเล่าสู่ฟังว่าเพิ่นขี้ถี่แนวใดเนาะ แต่ว่ามีในคลิปเก่าอยู่เดะพี่น้อง เออ ข้อย ข้อยคบอยู่นี่แหละ มีคนที่บินมาหาแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นออสเตรเลียค่ะ ฝรั่งคนนี้เป็นคนออสเตรเลีย ก่อนที่จะมาเจอตาบีนี่นะพี่น้อง แล้วบัดนี้เลาล่ะมีลูกติด พ่อใหญ่น่ะ เลา เลาน่ารักอยู่เดะ เลาก็หล่อนำ ข้อยก็มักเลาอยู่ แต่บัดนี้เลาว่าเลามีลูกสาวเป็นลูกติด ข้อยก็เลยบ่เอาเลยค่ะ คือตอนข้อยเป็นสาวนี่ข้อยจีบ ข้อยเดตกับผู้ใด ข้อยก็ แล้วเขาก็ไปเจออีกคนหนึ่งเขาก็บินมาหาข้อย แล้วบัดนี้เลามายามร้อนเนาะ เมืองไทยมันร้อนเนาะ มันมีแต่ยามร้อนเนาะ ฝรั่ง กลิ่น กลิ่นของฝรั่งอะ ข้อยบ่มักกลิ่นตัวเลาพี่น้อง ข้อยก็เลยว่า โอ๊ย ข้อยบ่เอาแล้ว ข้อยบ่เอาอีหลี แล้วบัดนี้ข้อยก็มาเจอตาบีค่ะ ตาบีนี่เป็น อ่า คนลาวค่ะ เป็นคนไทยหนองคายนี่ค่ะ แต่ว่าแม่เลาไปได้ อ่า สามีคนลาวเนาะ สา เขาเอิ้นว่าพ่อเลี้ยงเลาเป็นคนลาว เลาก็เลยมาในคนลาว เออ มาในอเมริกาในในสัญชาติคนลาวค่ะ อือฮึ แล้วบัดนี้ ตาบีเลาเป็นคนใจดีเดะพี่น้อง เลาเป็นป๋าเดะแต่ก่อนจีบกันน่ะ เออ ข้อยก็ไปตกหลุม ตกหลุมพรางเลา ข้อยก็นึกว่าเลาสิ โอ๊ย สุขสบายเนาะ มาข้อยก็ตั้งท่าว่าสิมาเฮ็ดงานเล่นเล่น โอ๊ย จ่อยจ่อย เอาเงิน เออ เลาให้ตกลงกันก่อนแต่งแล้วเดะพี่น้องว่าเลาสิให้ข้อยเป็นคนเก็บเงินเก็บซา เก็บเงินเก็บคำ เลาสิบ่ถือเงินจั่งซี้ เออ ข้อยก็เลยตก อ่า ตกลงปลงใจแต่งงานกับเลา แล้วบัดนี้พอมาเนาะ ข้อยละมาตื่นเงินดอลลาร์ค่ะพี่น้อง ข้อยเห็นเฮ็ดหยังก็ได้เป็นเงินเป็นคำ คิดเป็นเงินก็ โอ๊ย บาท อั่น ดอลหนึ่งของเขาก็สามสิบ ตอนข้อยมามันซาวแปด ซาวเจ็ด ซาวแปด ซาว สามสิบบาท โอ้ ข้อยก็ตื่นเนาะ ข้อยก็คิดแต่เงินเป็นเงินไทย ข้อยก็เลยเฮ็ดบ่ได้หยุดเลยล่ะค่ะพี่น้องบัดนี้น่ะ มีแต่คนเว้าใส่ข้อยว่าข้อยเป็นบ้า คนเป็นบ้าสิเฮ็ดแต่งานแต่การ ข้อยยอมรับค่ะ ข้อยตื่นเงินดอลลาร์อีหลี เฮ็ดหยังข้อยก็คิดแต่เป็นเงินไทย แต่เวลาซื้อข้อยบ่ค่อยคิดเป็นเงินไทยดอกค่ะพี่น้อง ข้อยคิดเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยค่ะเวลาซื้อ อือ จักเป็นจั่งใด ข้อยบ่เคยคิดเป็นเงินไทยเลยเวลาซื้อของน่ะ น้อยนักน้อยหนาข้อยจั่งคิดเป็นเงินไทย ซื้อแล้วจั่งมาคิดเป็นเงินไทย จั่งมาคิดเสียดายจั่งซี้ อือฮึ นี่ก็เฮ็ดให้ข้อยบ่รวยนำเขาจักเทื่อค่ะพี่น้อง คันถ้าข้อยคิดเป็นเงินไทยข้อยอาจจะรวยนะ หามาเท่าใดข้อยก็เก็บจั่งซี้ ข้อยก็เลยได้หาอยู่จั่งซี้ค่ะ หาอยู่บ่แล้วบ่ทั่ว <laughs> บ่ได้อยู่ได้เซาคือหมู่ค่ะ หมู่เขาร้านอาหารที่ขายอยู่ เอฟ ดี อาร์ Park นี่เด้อพี่น้อง ที่หม้องโจซี่ไปขายตลาดนัดนี่นะ ร้านอาหารไทยนี่เขาขายกันมีอยู่สามร้านนะคะ ร้านอื่นเขาน่ะมีแค่สองเตาค่ะ อั่น ร้านหนึ่งก็มีเตาเดียวหรือสองเตานี่แหละ เออ บ่เกินเดะสาว สองเตา แต่ข้อยน่ะฟาดไปหกเตาอยู่ผู้เดียว เจ้าเบิ่งข้อยหาส่ำใด อะ คิดเบิ่ง ข้อยยังบ่มั่งบ่มีบ่รวยนำเพิ่นจักเทื่อ <laughs> ญ้อนข้อยเป็นคนใช้เงิน หาเงินกับใช้เงินนี่จักอันใดลื่นกันค่ะ อือ ตาบีก็ดีอยู่ค่ะ สามีข้อยหามาเท่าใด เพิ่นก็บ่ได้จับเงินดอกค่ะ เพิ่นบ่ได้บายเงินจับเงินก็ให้เมียเป็นคนบริหารค่ะ เวลาข้อยซื้อของนี่ข้อยซื้อแต่ชิ้นใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ข้อยอะบ่มีเงินหลายนำเพิ่นจักเทื่อ เพราะว่าหามาได้เท่าใดข้อยก็เอาไปจ่าย ซื้อเงิน เขาเอิ้นว่าซื้อเก่งเนาะ เออ ก็ดีอยู่ค่ะ ก็หาเงินมาก็ใช้เงินเนาะ เงินใหม่ก็เข้ามา ข้อยถือคติว่าถ้าเงินเก่าบ่ออกเงินใหม่ก็บ่เข้ามาค่ะ เราต้องบริหารไปก็ซื้อไปค่ะ ซื้ออสังหาแหน่ ซื้อแนวที่มันสิ อั่น เขาเอิ้นหยังเกาะ งอกสิเงยแหน่จั่งซี้นะ ตามกำลังของเราเนาะ ตอนนี้มีแรงหาก็ฟ้าวหาไปค่ะ เอ่อ มันบ่เมื่อยดอกค่ะพี่น้อง เวลาเราค้าขายเราไปเฮ็ดแล้วมันได้ขายนี่ มื้อเมื่อยก็คือมื้อข้อยขายบ่ได้ค่ะ มื้อฝนตกจั่งซี้ ขาลอยเดะพี่น้อง มันเป็นอีหลีเดะ ขามันสิลอยลอยเฮ็ดให้ข้อยนี่บ่มีแรงฮอดเก็บของพู้นน่ะ เออ แต่ถ้ามื้อใดที่ข้อยขายได้จั่งซี้ ขายแล้วข้อยก็ช่วย อั่น ผัวข้อยเก็บเลยค่ะ เออ เก็บช่วย ยกได้เท่าที่ยก ยกบ่ได้ก็ช่วยกันหามค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ อือฮึ ทำมาหากิน ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างค่ะพี่น้อง เอ่อ มื้อหนึ่งตาบีเลาบอกว่า อีกแปดปีค่ะเลาสัญญา อั่น งานเลา เงินสะสมเงินออมหยังในงานเลาออก เลาก็ว่าสิให้เมียนั้นอยู่สุขสบาย ก็ลุ้นกันไปค่ะพี่น้อง <laughs> อีกแปดปีข้อยสิได้เป็นคุณนายนำหมู่เพิ่นอยู่ก็บ่จักเนาะ แต่ว่าก่อนแปดปีนี้ก็ขอสู้ไปก่อนค่ะพี่น้อง ข้อยก็บ่ย้านดอกค่ะ ส่ำเวียกส่ำนี้ ดำไร่ดำนาแฮ่งหลายกว่านี้เนาะ <laughs> นาข้อยนั่น โอ๊ย ข้อยบ่อยากเว้า บ่อยากพากย์ ก็ดีอยู่ค่ะที่มีนา แต่ว่ามันเมื่อยค่ะพี่น้อง เฮ็ดนาเมื่อยหลาย